โดยเฉพาะ
วันที่ 19 กันยายน 2563 เวลา 14 นาฬิกาจัดกิจกรรมมอบทุนเพื่อการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านนาแซะตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเป็นเงิน 110,000 บาท แล้วยังมีการแข่งขันฟุตบอลอีก 2 คู่นำทีมโดยโก๊ะตี๋อารามบอย น้ำระพีพัฒน์และพระกุ้งโดยคู่แรกมีการแข่งขันระหว่างทีมอารามบอย A พบกับทีม VIP วังใหม่และคู่อารามบอย B พบกับทีมสมาคมสื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพรณสนามโรงเรียนบ้านนาแซะตำบลวังใหม่จังหวัดชุมพรกิจกรรมในวันนี้ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนทุกส่วนที่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมด้านนายกาวัฒน์ศรีวลีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแซะนายวัชรินทร์กลั่นบิดารองอุปนายกสมาคมไทยในฝัน นายพรชัยพิมานนายกเทศมนตรีตำบลวังใหม่และนายเอกชนะนวลละไมนายกสมาคมสื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพรร่วมงานฟุตบอลดาราการกุศลและมอบทุนการศึกษาของโรงเรียนบ้านนาแซะตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรโดยมีนายนพพรอุสิทธิ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
อยู่ที่หมายเลข 1ครับเอาละครับพลิกตัวแล้วหมุนตัวพลิกเปิดมาที่โกตีมองซ้ายก่อนยิง